สวัสดีครับ พวกเราทีมยุววิจัยโรงเรียนสุนทรศึกษา
ครับเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในชุมชนนะครับ
ซึ่งคนในชุมชนละแวกนี้เรียกกันว่าป่าเวียงครับ
ครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
งั้นไปกันเลย
ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปสอบถามคนในชุมชนนะครับ ว่าป่าเวียงเป็นยังไงครับ ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์บ้านหลังนี้ก่อนเลยนะครับ นะครับ
ป่าเวียงนั่น เวียงเฮาอยู่บ้านเฮานี่นะทำเมื่อน่ะเช่นปออุ้ยปอมอนมันว่า คนหน้าอกกว้างสามศอก สมัยนั้นน่ะมันกี่ร้อยสี่พันปีแล้ว
ป่าเวียงกันนะหอสารเราเจ้า หอสารเขาแหละป่าเวียง
ป่าเวียงมีแต้มไหมครับ
ป่าเวียงมีแต่เลยเจ้าแต่หันพอแต่ก่อนมันเป็นอ่าเวียงเก่า เพราะว่าเปิ้นจะมีแต่ก่อนนี้เป็นทหารอย่างเงี้ยเปิ้นจะมีเรียกว่าคุ้มเนาะเปิ้นจะมีคุ้มอยู่จะเป็น คล้ายๆสมัยก่อนก็เป็นเจ้าเมืองเจ้าเมืองเล็กๆย่อยๆส่วนย่อยจ้ะจะอยู่หอสารนี่อันนี้มีแน่นอนเลยนี่นะ
รายละเอียดที่ถามผู้เฒ่าผู้แก่เด้อที่เปิ้นเจอหลักฐานหมดนั่น เดี๋ยวนี้มันหลักฐานเข้าเข้าไปอยู่ในตู้พิพิธภัณฑ์หมดแล้ว
ป่าเวียง
พอเวียงน้องเอาไปหมด
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวยังมีอยู่
มันมีอย่างสักอย่างเลย แล้วคณะพอเวียงแล้วพอหอสารน่ะก็ไม่ดอก ในทั้งนั้น
ป่าเวียงนี่อยู่ทางใดครับ
ลายพุ่นน่ะ
ทางใด
ลายที่ตรงน่ะ ตรงที่ตรงแล้วเอานั่นน่ะตรงนั้นเข้าไปหน่อยแล้วนั่ง พอเวียงน่ะจะมีมีจะอ่านอยู่เนี่ย
ตันหันกำปงกำแพงอยู่อ่ะ
ก็มีก็มีคือยังประเดี๋ยวนี้อยู่คนประเดี๋ยวนี้นะ
คือยังมีอยู่
เออก็คือไปตรงไปเลยนั่นน่ะ
คือนี่อย่าบ้าอยู่ถ้าเกิดเราเอา
บางพูดตรงนี้อ่ะไม่เคยตรงนี้เลย นี่ติดคุกเลย ที่นอนนี่มันก็จะเอากุ้งอ่ะ มันมาน้ำเขียว
ผม
พอกุ้งมาพระเจ้ามาเข้าหนีละ
อ๋อ
เออ
อันนี้ที่ได้ยินมาว่าที่ว่า ไอ้ก็เขาเจอน้ำบ่อน้ำบ่อนี่ได้
เออน้ำบ่อมีมุกี้บ่อน้ำบ่อ
แต่ก่อนน่ะ
เออ มี
มันอยู่ทางใดของไอ้แม่
ทั้งทั้งกุ้งก็มีทั้งเพชรก็มีน้ำบ่อ
จะจะ
มันบ่ฮู้ก็ได้น่ะ
มีน้ำเหรอ
บ่มีบ่มีอย่างหรอก ที่ดินทั้งนั้นน่ะ น้ำสิ ก็ได้
เป็นพระเจ้าจะเป็นเป็นทองครับว่าเป็นทองเหลืองเลย
ท้องอ่ะ
เป็นทองเลย
เออแล้วพระเจ้าเราก็ดีเป็นอย่าง เอกายังเป็น
พระเจ้ายังงามอยู่
นั่นแหละ
ยังสมบูรณ์อยู่พระเจ้า
จะรู้เป็นอย่าง
ถามลุงหมอไทย
แกหูดียังครับ
แกก็จะว่าฮู้ดีก็ว่าใจแล้วเพราะตัวว่ามันมีไผเกิดตันสักคนอะ ทุกคนที่มาอยู่หมู่บ้านนี่พอเกิดมาปุ๊บก็เจอ ซากปรักหักพัง อย่างอ่ะเจอหม้อหินเจอผู้ยาเก่าอย่างนังล่องมาตามน้ำบางคนก็เจอพุทธรูป
เอาละครับ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ลุงอุทัยนะครับผม
ซึ่งชาวบ้านหลายคนนะครับ บอกว่าลุงอุทัยมีความรู้เกี่ยวกับป่าเวียงมากที่สุดเลยนะครับ
งั้นพวกเราไปกันเลยครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าบ้านของลุงอุทัยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยนะครับผม ไปเลยครับ
ไทยอยู่อะครับ
เปิ้นมาอยู่
ไปไหนครับ
เปิ้นไปสวนพุ่น
อ๋อไปสวน
เจ้า
สวนที่ไหนครับ
สวนนี่สวนลุ่มน้ำลุ่มลุ่มวัดนั่นน่ะ ลุ่มมันติดแม่น้ำมันน่ะนะ
อุทัยไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะตามเขาไปที่สวนนะครับ ไปเลยครับ
ครับตอนนี้เราอยู่สวนลุงอุทัยครับ ตอนนี้สงสัยว่าลุงอุทัยทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับไปเราเข้าไปดูกันดีกว่า ครับ ตอนนี้เราเจอลุงอุทัยแล้วครับ เราเข้าไปหากันเลยครับ
เนี่ยกระท่อมราชา
ครับ สวัสดีครับลุง
อ่าสวัสดี จะไปที่ไหนกันนี่ครับ
อ๋อ ผมจะมาถามลุงหนานเกี่ยวกับเนี่ยก็ปลาเวียงอีกครับลุงหนานปอฮู้
<laughs> มันของโบราณเนาะ กับไผกับตันหันเพียงแต่มีซากที่เขาพอจะยังสันนิษฐานได้หาได้มันมีปัญหา อืมลุงก็เป็นคนที่อยู่ถิ่นนี่ ขณะนี้อายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว มันเป็น เมืองโบราณเท่าที่ทราบคนโบราณอู้มาทำคำนะคนมาเก่าอู้ ลุงก็พอจะรู้จักนะ
ปลาเวียงนี่ตั้งอยู่ตังใดเนาะครับ
ก็ ถ้าหากอู้ตามที่ตะวันทิศตะวันออก ตะวันทิศตะวันออกของลำน้ำจาทิศตะวันออกของวัดบ้านโป่งและมันคล้ายๆอยู่เหนืออยู่เหนือวัดบ้านโป่งคล้ายๆมันอยู่ทางเหนือของไอ้นั่นลำน้ำจางตรงนี้ครับ เรายังมี
ปัจจุบันเนี่ยมีร่องรอยที่คือหันว่าตันนี่คือป่าเวียงเหรอครับ
ก็คงจะเหลือน้อยเต็มทีสมัยก่อนเนี่ยก็มีเยอะแยะเพราะต้นไม้ต้นตอกที่ว่า ถ้วยโถโอชามหรือว่าสิ่งทั้งหลายแหล่มันก็สลักหักพังมาน้ำไม่จางปังไปหมด ในขณะนี้เท่าที่จะพอจะมีร่องรอยจำได้ก็คือคูเมืองเก่า
ครับแล้วแล้วนอกจากคูเมืองแล้วจะมีอย่างที่ว่าพอพอจะหัน
ก็จะเป็นหลักฐานได้ว่า
เป็นหลักฐานในสมัยก่อนนะครับ
อ๋ออันนี้หลักฐานที่แท้จริงเป็นวัตถุขณะนี้ที่ยืนยันอยู่บ่มีครับ มีแต่ เครื่องสังคโลก เพราะที่นี้มันเป็น ชุมชนคนโบราณมาอยู่อาศัย เท่าที่พบกับแต่ก่อนมีถ้วยพวกชาวสังคโลกแล้วมีพระพุทธรูป ที่เขางมไล่ตามน้ำแม่จางที่ลุ่มป่าเวียงนั่นแหละได้มีดูจะได้สององค์นะพระพุทธรูปสมัยเป็นของสุโขทัยพระพุทธรูปองค์หนึ่งแต่ก่อนลุงทวน ป้านั้นเป็นได้มาองค์พอดีหัวเป็นของเก่าแกเก็บไปตังบนเห็นโดนขโมยลักไปหา ทำองค์หนึ่งลุงนั่นเปิ่นไปไปตอดแหบริเวณนั่นน่ะเปิ่นได้ไปอันนั้นอยู่บ้านนากาวครับ
วันอันว่าวันผูกเนี่ยคือลุงหนานปลาไปพอตีว่าตัดนี่คือที่ตั้งของป่าเวียงนี่คือกำแพงเมือง นี่คืออะไรอย่างนี้ได้กว่าครับ
ได้นะเพื่อว่าจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นชุมชนโบราณสมัยสุโขทัยตอนกลาง หรือว่าตอนปลาย เพียงแต่สันนิษฐานแต่วัสดุสิ่งของที่เขาพบว่าเป็นของยุคสุโขทัยแน่นอน
ครับ
อันจะได้ก็ขอบคุณจะนักนะครับเนาะ
ครับ
ครับครับ
จากกันครับ
ครับวันพรุ่งนี้นะครับเราจะ ตามลุงอุทัยครับไปลุยพื้นที่ ที่เป็นที่ตั้งของป่าเวียงกันนะครับ
ครับแล้วจะได้รู้นะครับว่าป่าเวียงอยู่ที่ไหนอันไหนคือคูเมืองนะครับผม
เครื่องที่ร่องรอยที่เหลืออยู่ขนาดนี้เท่าที่ลุงหันไปยังกับมีคูเมืองมันพุทธตึกนี้เพราะว่าน้ำไม่จางปังมา นี่นะ รู้เป็นออนยังมาเล่นอยู่ในแถวนี้สูง ขณะนี้เหลือประมาณสามเมตรสี่เมตรเป็นก่อ
เมืองจะมีอยู่สองชั้นนะครับชั้นที่ผมยืนนี่ก็คือเป็นชั้นแรกครับผมแล้วอีกชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นนั้นครับ
อ๋อมองประเภทนี่ ไปเขาจะไปไปอยู่ที่ปากทุกว่าซบไม่จางน่ะ มันมันมันจะหันก่อนน้อง
ไปได้ไปทางนี้
ตึงหันนะ
แล้วก็ไปฮอดไปไปหาผาหมูของมัน
อ่า
เรารถไปจอดล่าแล้วก็ข้ามโป่งไป ข้ามโป่งไปดูใจบุญ
เออจะไปสันนิวะ คือตอนว่าตึกว่าหันน่ะ
นี้สายน้ำนี่นะครับเขาเรียกว่าน้ำไม่วะนะครับผมซึ่งมาบรรจบกับน้ำน้ำจางครับผมน้ำจางก็จะเป็นด้านหน้าครับ สายนู้นก็จะเป็นน้ำแม่จางครับตอนแหล่งแหล่งที่เจริญนะครับ จะต้องเป็นแหล่งที่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำครับผมที่ไหนมีน้ำที่นั่นจะเป็นแหล่งที่เจริญครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่เขาพบพระกัน
น้ำน้องออก มัน น้ำเพลงกับไม่เอียยำน้ำน้อง
สองแค่นี้นะได้มาเลย
อืม ใช้ตาเนี่ย
ได้ลูกตานี่แหละครับ
อืมตาเนี่ย
อ๋อ
ตาสมัยตอนเป็นน้ำอืม
ได้ได้ได้ตอนนี้แม่สาวๆวะเนาะ
โอ้เหม็นอ่อนเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันแตกแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม อย่าเอาขวางไหนไอ้นูมัน
อืมเนาะ
บอกว่าอันมาขวางเอาไว้เนี่ย
วันพัดนะครับ
อันพัด แม่ไปได้น่ะ
ครับ
เป็นเดือนเดือนเดือนเมียงน่ะเดือนสามหกเจ็ดค่ำสามหกเจ็ดค่ำอันอย่างมันเหลี่ยมอย่างนี้เอ๊ะเจ๊
อ๋อเดือนสามออกเจ็ดครับ
อันอย่างอีหมาเด้ออีแม่ก็ดินเลี้ยงชายน่ะเนาะจุนโอ้ของพระเจ้าเนี่ยแน่ มาอยู่ข้างเนี้ยนะ
เป็นเป็นพระอะไรครับเป็นพระทองพระตองหรือว่าพระอะไร
คำมีตองมีสูงกัน เออสูงกัน บนกันมันก็แดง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 ขาวขาวเนาะ
บ่บ่ฮู้เลยเนาะไอ้แม่เนาะว่าไผรักเนาะ
อืม ฮู้ว่าเป็นเอาหวานกินหันมือ เอาหูเนื้อหูตามแม่ตามหมอได้นะ หูตามแม่ตามหมอคนเดียว รักคนเดียว ตายไปแล้วหมดแล้วไม่แล้ว
จากการสืบค้นข้อมูลของป่าเวียง เกี่ยวเนื่องไปถึงเจ้าพ่อหอสาร เดี๋ยวเราไปศึกษาความศรัทธาของเจ้าพ่อหอสารกันเลยครับ
ไปว่าให้เปิ้นคุ้มครองเอไปกะ แล้วก็กล้าแม่นขายมานนี่เขาก็ว่ากะ
ไปมันก่อนแม่
บางทีเพิ่นไปแปะมาทีเพิ่นก็ไปไหว้เพิ่นจะไปก็ไปไหว้เพิ่นบอกเขาเพิ่นไปเดิน
โอ้จะไปไหนก็ไปขอ
เออไปขอไปบอก
แล้วก็ไปรอดปลอดภัยมาโดยตลอดมึงก่อน
ตลอดเลย ให้เพิ่นคุ้มครอง ไปไหว้ไปบอกเพิ่นจุดธูป
เจ้าของอาสารเด้อนี่ลูกจะได้ออกจากบ้านไปใต้เวลาวันนี้เด้อขอเป็นกระแสตัวเนี่ยที่ตรงที่ตัวไว้ที่ให้ส่งให้สารเราก็ไปพ้นผิดหมายปลายทางเด้อ เอาไม้ขอเราจะได้ขอให้มันหมดมันเสี่ยงภายในสามวันเจ็ดวันเด้อมามาแก้บนเด้อ เอาครับไก่อ้าวคุณจุดดีไปนะ หมดเสียง
ตึงมาบนบานครับ
เอออันนี้มันเป็นของเก่าแก่เพราะว่าประจำหมู่บ้านเขาแล้ว
ถ้าจะไปใต้ไปค้าขายที่ไหนก็ต้องมาบนที่นี่ครับ
ต้องมาบนที่นี่เพราะว่าเป็นอันเนี้ยของบ้านเฮาอยู่แล้ว ต้องเจียถือเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเฮาเอง
แล้วก็บนบนแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ มีความโล่งใจโปร่งใส
มันก็คือว่าเฮาสบายใจอ่ะบ่ต้องคือถึงนักเดินทางก็สบายใจไปขายของก็สบายใจ
ก็ยังว่านะครับมันปกปักรักษาบ้านเฮานะยังว่ามัน ก็เป็นแต่ดั้งแต่เดิมละก็มัน ความเชื่อของส่วนบุคคลนะมันก็
แม้กาลเวลาจะทำให้ป่าเวียงหายไป แต่ความทรงจำของชาวบ้านยังมีคำว่าป่าเวียง และเล่าสืบๆต่อกันมา ควบคู่ไปกับเจ้าพ่อหอสารที่ชาวบ้านเคารพนับถือจนถึงปัจจุบัน
รู้สึกยังไงครับ เหนื่อยหรือเปล่าครับ
โอ้เหนื่อยครับเหนื่อยจริงๆเลยครับ
เหนื่อยจริงครับ
ครับเหงื่อแตกเลยครับ
แล้วเป็นไงอะครับ
เหงื่อแตกเลย
จริงครับ